แซนด์วิชทำให้เฮฟวี่แข็งแกร่ง ฮ่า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 
กูคือ assassin
แง่ แก ใช่แก แกต้องตาย
ทำไม
พวกแกก็ต้องตายตามมันไปด้วย
จัดไป
หมอโอ้ยตกใจช่วยด้วย
หิวให้แน่นอน ฮ่าฮ่ากูคือ
เออ
spy ภารกิจสำเร็จ
เออวันนี้ใส่ชุดไหนดีเนี่ย ลองดูชุดดีกว่าเดินมาดูทั้งวันแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลย เดี๋ยวรู้สึกเหมือนเจอชุดอะไร วินวอล์กกลับไปดูแป๊บ นี่แหละแล้ว item ฉันจะใส่ชุดนี้ในวันนี้ เฮ้ยหวังว่าจะไม่มีใครเห็นเฮฟวี่ในสภาพแบบนี้นะ
ผมนี่ลงคลิปเลย หยิบกล้องกันมาแป๊บ คลิปนี้ต้องเป็นทีเด็ดของวันนี้
แก
อะไรเนี่ย
แกถ่ายฉันเหรอ
ฉันกำลังลงคลิปอยู่นะ
แกห้ามถ่ายฉันนะ
ทุย มา มาสู้กันอย่างลูกผู้ชายเหอะ
แกหุยน้ำลอยใส่หน้าฉัน
โอ้ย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 
ตายไปซะ